สวัสดีครับวันนี้กับผม YLG Channel จะเป็นยังไงเมื่อจะมาเล่น My Hero Ultra Impact นั่นเอง วันนี้พวกเราจะมาสุ่มหาตัวระดับ UR และมารีวิวตัวที่ชื่อว่า เอาไม้สัญลักษณ์แห่งสันติภาพคนเก่านั่นเอง จะเป็นไง มันจะสนุกแค่ไหน เราสามารถชนะหรือไม่ เราก็ต้องไปดูกันเลย สวัสดีครับอยู่กับผมในช่อง YLG Channel นี่ผมจะมาเล่น My Hero Ultra Impact นั่นเองก่อนอื่นผมขอประกาศเลยนะคะทุกคนว่า ตอนนี้ผมมีช่องสำรองแล้วไม่ใช่ว่า YLG Play Game นั่นเองซึ่งเป็นช่องสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยมากเพราะจะส่วนใหญ่จะมาลงที่ช่องนี้นะทุกคน โอเคงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย มาสุ่มหนึ่งครั้งฟรีก่อน ซึ่งเราจะสุ่มตู้สุ่มเอาไม้อย่างที่คนฟังไปต้นคลิปแหละ ว่าตอนนี้เรามีเอาไม้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยได้อาซุยซุยุ ไหนไหน อันนี้ทุกคนสุ่มไปเลย สุ่ม มาดูกัน โอ้โห ได้มิเนตา <laughs> แล้วก็ได้อาซุยซุยุอีกแล้วโอ้โห แล้วก็ได้โทกาตะมิริโอโอ้โห แล้วก็ได้โตเตียมิเนตาอีกแล้ว แล้วก็ put the plate into action แล้วก็อีดะเทนยะ แล้วก็อีดะเทนยะตอนทำอาหาร แล้วก็โอชาโกะโอรากะ โอ้โห โอ้มีแค่นี้แล้วเนี่ยเราเกลือ เกลือ สรุปเกลือทุกคนเกลือ เค็มปีเลย โอเค แล้วก็จะไปโอไม้กันนั่นเอง มา เอาไม้อ่ะ นี่ ชึบ นี่เลยกัน เล่นสักสองด่านทุกคน เยอะ ต้องดูออกไม้ ต้องดูออกไม้ โอ้ยชิการาคิโทโมระมาก่อนใครเพื่อนเลย นี่เอาไม้อยู่ตรงกลาง นี่อย่างที่อันนี้ โอเวอร์ฮอลที่เราสุ่มได้ในคลิปที่แล้วทุกคน เยอะเยอะเยอะโจมตีไปตัวกลาง สกิลชิน เอาไม่อิชิการาคิโท Overhaul ฟึ่ง30 finish ตีตีตีเอ้ยโจมตีมาแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เข้าใจหรือเปล่าโจมตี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 โอ้โหมันโจมตีแรงทุกคนโจมตีไปก่อนเลยแหละสมัยโถเอาไหมเรา มันจะไหมอีกแล้ว โอ้โห ไม่นะ ตอนนี้ โอ้โห เอาไหมเราไหวไหมเนี่ย โอเค อย่างนั้นใช้ นี่ฮาโดเนจิเระ พัสอัลตร้ายาตูม เย้2 นิ้ว โอเค จะไป wave 2ทุกคน ออกมาจะได้โชว์ skill หรือยัง ออกมายัง อีกนิดนึงเอาไหมยาเขาโจมตีโจมตีโจมตี โอ้ my god ต้องดูท่า plus ultra เอาไหม plus ultra ยา one for all ยาเฮอริเคนโจมตีเรียบร้อย เฮ้ย มันไม่แตก มันไม่ตายได้ไง พวกเราจะแพ้หรือเปล่า ต้องใช้ skill change เอาไหมยาตูมันแตกดอโอ้โหเรียบร้อยพวกเราชนะนะผม เย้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 ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์นะ คนตัด โอเคทุกคน เราผ่านมาได้ ไปต่ออีกตราหนึ่งอีกตราหนึ่ง ต่อไปอ้าวไม่มี battle เหรอ เราจะมาอ่าน story กันเหรอ อย่างที่รู้ผมไม่ชอบ story skip ไปเลยผมดูมาเยอะแล้ว ไม่ต้องหรอก story ใน My Hero อ่ะ ผมดูทุกตอนจนครบหมดแล้ว รอ season 6เนี่ย ไป จิการาคีมาอีกแล้ว มาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาเอาไหมโอ้โหชึบโจมตีตัวกลาง skill change อย่าตูม โอเวอร์ฮอลตูม ชิกาลาเค ตูมตูมเรียบร้อย ชนะหนึ่ง ตูมตูมตูม โอ้ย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 อย่ามาซ่ากับฉันเลยตุ้มตุ้ม ตอนนี้เอาพวกเราโดนโจมตี ต้องจัดการตัวหนึ่งให้ได้ก่อนทุกคนอุ้ยสมอลโต โอ้โหสองตัวเดียว โจมตีโจมตีโจมตี ตอนนี้ชิการาคิเราจะตายแล้วเหรอโอเคยังได้อยู่ โจมตีมันแตกเลยเรียบร้อยทุกคนเยอะเยอะ ต้องใช้ฮาโดเนจิเละ ต้องใช้ฮาโดพัสอัลตร้า อันนี้ทุกคนเห็นแล้วข้ามไปได้เลยเรียบร้อย ไปต่อเว็บสอง เอาไหม โอ้ไม่ได้แล้วเหรอ พัส อัลตร้าเยอะยังมาแล้ว one for all เยอะ วายุมนเฮอริเคนต่อยตูม โอเคมันแตกแล้วโอ้ยยังไม่ตายต้องโดนเอาไม้ต่อยอีกทีนึง เยอะเยอะ ดูสิ เฮ้ยชิการาคิอุ้ยได้โอเวอร์ฮอล พัสอัลตร้า ยาตูม ตูมตูม ตูมเรียบร้อยได้พัสอัลตร้าสองตัวเลยมันแตกเลยเอามันยังไม่ตายอีก อะไรกันครับเนี่ยอาจจะได้เห็นพัสอัลตร้าสามตัวติดเลยก็ได้ ด้านไงพัสอัลตร้าสามตัวติด เอ้ยมันโจมตีมาแต่ว่าลาก่อนนะพัสอัลตร้าชิการาคิ จับย่อยสลายฮ่าฮ่าฮ่าตายไปซะเถอะ ฮ่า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  เรียบเลยชนะอันนี้ใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อยนะ โอเค โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่ามาสู่50 Subscribe ไปด้วยกันนะทุกคน